เดี๋ยวก่อนแล้วพี่กอดให้เธอโน้มนอน
พี่นนท์ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปรอบก่อนนี่ไม่ใช่เวลาที่เธอนั้น
ลงสักสี่สิบแล้วกัน
ไม่ใช่นำ
อีกหกนาที
พาหรือขอพรอยากจะนอนกอดพี่กอดเธอกอดใครแต่พี่จะนอนจับนมจับผมจับไหล่เลียโนเลียนี่ไม่ต้องเก่งนิ่งไว้ เฮ้ยน้ำอะไรที่มันไหลออกถอดยังไงคืนนี้ต้องถอดจับเธอถอดชุดในก่อนไม่คงไม่ไหวยังไงต้องถอดจากนั้นคอยซ้อมมาก่อนแล้วพอเธอเผลอก็คงต้องถอดยังไงคืนนี้ต้องถอดจับเธอถอดชุดในก่อนไม่คงไม่ไหวยังไงต้องถอดจากนั้นคอยซ้อมมาก่อน
พอยัง <laughs> พอยัง พี่ดาวร้ายสวัสดีนะคะ ลงแบบดีๆโลกไม่จำใช่ไหมใช่ ลงแบบดีๆโลกไม่จำ ชอบโดนถีบลง สวัสดีค่ะ ลงแบบดีๆโลกไม่จำ ลงแบบดีๆโลกมันไม่จดจำพี่นะแต่บอก
เสียวไหมคะ
พอแล้วเหนื่อย <laughs> พอแล้วเหนื่อย <laughs> พอแล้วเหนื่อย
เสียวอ่ะ
ขยันจริงๆแน่นอนพี่ปัง น่าจะเหนื่อยจริงเหนื่อยดีไม่สบายไงถ้าตอนเมื่อก่อนนี่สบายมาก
เสียวอ่ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ชิวๆเลยนะเนี่ย ถ้าตอนนั้นไม่ป่วยนะ
เสียวไหมคะ
สี่ดาวมันก็สี่แล้วไง มันสี่ดาวอยู่แล้วนี่ เหนื่อยง่ายไม่สบายไงมันหายใจไม่ค่อยออก ทั้งคืนไม่ไหว แหมถ้าหายป่วยนะไม่เชื่อถามพี่ทักษิณดูเต้นได้ทั้งคืนอะ นี่กับทรงเอชอบใส่อะไร ถ้าถามว่าชอบใส่อะไรชอบใส่ทรงเอ พี่วินจีสปอร์ตขอบคุณค่ะ ชอบไม่ใส่เอ้ยใจเย็นอยู่พี่ คืนก่อน คืนก่อนนะยาวๆเออแต่คืนนี้ไม่ไหวยังเหนื่อย อ่ะอ่ะอ่ะ
เสียวอ่ะ
อีปลาทองสวัสดีนะพี่เปาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เบิร์ดสวัสดีนะคะ นี่ขนาดไม่ไหวนะใช่พี่แม็กสวัสดีค่ะโอ้โหหายไปนานมากเลย ไอ้ส้มมันไม่เล่นแล้ว ไอ้ส้มมันไม่เล่นแล้วBIGOอะ เพลงนี้มันต้องยืนเต้นเลยจริงๆ เพลงนี้มันคือเพลงที่ต้องยืนเต้น พี่พี่เข้าใจเปล่า